นิลุยกับต้อมเลิกกันเพราะคอนเทนต์แท้บ่ค่ะพี่น้อง หลังจากที่เลิกกันออกไปมีประเด็นแบบนี้ออกมาค่ะเฮ็ดให้คุณพี่นิลุยเนี่ยผู้จัดการคุณแม่แพรวพราวหรือพี่ยุ้ยนะคะ ไม่ทนกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นต้องรีบออกมาอธิบายเลยค่ะพี่น้อง เพราะว่าหลังจากที่เลิกกันเนี่ยมีการถ่ายคลิปเว้าถึง หรือว่ายังมีการถ่ายคลิปถ่ายรูปด้วยกัน จนทำให้แบบว่ายอดวิวโหพุ่งแบบ1 ล้านวิว908,000คือยอดวิวกับพุ่งเฮ็ดให้มันก็มีกลุ่มบางกลุ่มจับจ้องว่า เลิกแท้ตี้หรือว่าคอนเทนต์ค่ะ ซึ่งมันก็เกิดขึ้นแบบนี้มา2-3มื้อแล้วนะคะ บอกว่าเลิกเอาคอนเทนต์ กระแสเริ่มเงียบก็เริ่มหาคอนเทนต์ออกมา ไม่เลิกกันจริงหรอกอยู่ด้วยกันมาขนาดนี้จะเลิกกันได้อย่างไรต่างๆ นานาออกมานานาจิตตังนะคะ แล้วบัดที่นี่ก็เฮ็ดให้ทางนิลุยชาแนลหรือว่าพี่ยุ้ยเนี่ย ก็ได้ออกมา พูดคลิปถามไปทางคุณแม่นะคะ อธิบายเว้าถึงลูกเขยว่าเลิกกันจริงบ่หรือแค่คอนเทนต์ค่ะพี่น้องเดี๋ยวสิพามาเปิดฟังสำหรับคลิปนี้นะคะ ที่ทางพี่นิลุยได้มีการเอาลงค่ะ สักครู่นะคะทุกคน
ยาย อัน FC ว่าอั่น
ยัง
ลูกเฮ็ดคอนเทนต์เลิกกันอีหลีบ่ แม่นเฮ็ดคอนเทนต์อีหลีบ่หรือเลิกอีหลี
ก็เลิกอีหลีตัวเนาะ ก็เลิกเฮ็ดคอนเทนต์เนาะ เลิกอีหลีตัว แล้วก็เมียอยู่บ้านนำพ่อเรา นำพ่อนำลูกเรา เอาขนของเมียแล้ว แต่ว่างัวกับควายนี่ลุยให้อยู่แต่ว่าเราบ่ทันได้มาเอา
บ่ทันมีคอกใส่
เราบ่ทันได้มีคอกคือ งัวก็ให้สองตัวบ่กล้วยก็ให้กล้วยให้จักตัวกล้วยก็ให้เบิด
กล้วยให้เบิด
ห้าหกเจ็ดแปดแปดตัว
ซุมเอามาส่ง
กล้วยบ่ หากับสามเป็นแปดตัว ให้เราไปเลี้ยงเอา กับพ่ออยู่หนอง
FC ว่าอั่นเฮ็ดคอนเทนต์นั่นตั๋วพี่น้องบ่เพิ่นว่า
บ่ล่ะ ตัวเฮียงเนาะ
เอาผู้เฒ่ามาเว้ากันแล้ววะ
เอามาเว้าแล้ว เอิ้นผู้เฒ่ามาเว้ากันแล้วแต่มื้อเพิ่น เอาขนของเมียแล้ว มันก็ให้ย่อยๆอยู่ แม่ก็ให้นำอยู่ดอกว่าลิตนลูก
ให้อยากได้เมียไปนำ
เมียไปนำก็บ่ให้ไปแล้วเนาะ เมียก็สิเลี้ยงแม่กับพ่อพ่อก็ไปเลี้ยงพ่อตัว
พี่น้องแม่นเข้าไปขอการ ไปเฮ็ดแนวอยากแนวกินล้างถ้วยล้างบวงเพิ่นให้นำเพิ่นบ่ได้ดอก นิลุยก็บ่ได้แข็งแรงปานนั้น
เจนค่ะพี่น้อง ก็ฟังไปส่ำนั้นก่อนนะคะ ผู้ใดอยากฟังคลิปเต็มสามารถไปได้ทางเพจชูวิทย์ คำภาระนะคะ ทุกคนเนี่ยมีการเปลี่ยนชื่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็เป็นเพจของทางพี่นิลุยนี่แหละค่ะ ก็สามารถเข้าไปเบิ่งได้นะคะ ว่าคุณแม่เว้าถึงเนี่ย วันนั้นก็เพิ่นก็เอาผู้หยอกผู้ใหญ่มาเว้ากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อาจจะบ่ได้ถ่ายลงให้เฮาเห็น แต่ว่าเอาผู้ใหญ่มาเว้ากันเรียบร้อยแล้ว เห็นว่าทางพี่ต้อมก็ไห้นะคะ ร้องไห้อยากเอาพี่นิลุยไปอยู่ด้วย แต่ด้วยความที่ว่าความจำเป็น ก็คือเหตุผลที่เลิกกันก็คือพี่ต้อมเนี่ย ต้องไปดูแลคุณปู่ใช่ไหม ที่บ้านนะ คุณพ่อหรือคุณปู่นี่แหละที่บ้าน ก็เลยมันอาจจะไกลกัน แล้วพี่นิลุยก็ไปไม่ได้ ก็ต้องดูแลพ่อกับแม่ที่บ้านเช่นเดียวกัน ก็เลยตัดสินใจว่าเลิกกันดีกว่า ถ้ามันไกลกันมันก็ยิ่งจะมีปัญหานะคะ เพราะว่าอาจจะคลอนแคลนกันมาเติบหนึ่งแล้วค่ะพี่น้อง แล้วก็มีการแบ่งสมบัติตามที่หลายๆคนทราบ ก็ได้วัวไปสองตัว แล้วก็ได้ควายไปประมาณแปดตัวเนาะ แล้วก็รถมิวเอ็กซ์บ่พี่น้อง ได้รถไปคันหนึ่งนะคะ แต่รถไถก็ยังคงส่งงวดยังไม่เสร็จก็ยังใช้ร่วมกันอยู่ แล้วก็วัวควายที่ยังไม่มาเอา เพราะว่าทางนู้นยังไม่มีคอกใส่ ก็ต้องเอาไว้ตรงนี้ก่อน นี่ก็ถือว่าชัดเจนในตรงนี้แล้ว ถามว่ามันคอนเทนต์บ่นะคะพี่น้อง มันก็บ่ เราไม่สามารถไปตัดสินใจแทนเขาได้เนาะ เพราะว่าเขาก็บอกว่าเขาเลิกก็คือเลิก แค่นั้นก็พอนะคะ บางคนก็เข้ามาคอมเมนต์ไม่เห็นใจตอนที่เขาดูแลตอนป่วยหรอ ตอนที่พี่ยุ้ยนะประสบอุบัติเหตุ บ่เหลือโตแน่ติ เขาเช็ดนั่นเช็ดนี่ให้จั่งซี้ค่ะพี่น้อง เขาอยู่ด้วยกันมาไม่รู้กี่สิบปี เลิกกันแบบเนี้ย คือใครมีมือที่สาม ทางนู้นมีหรือว่าเรามีกันแน่ แล้วคอนเทนต์จริงหรือเปล่า ก็ตอบชัดแล้วว่าไม่ใช่คอนเทนต์ ในตรงนี้นะคะ ถึงเขาจะเป็นแบบว่าสายคอนเทนต์ก็ตาม เขาเฮ็ดคลิปลงเพื่อที่จะสร้างรายได้ก็จริง แต่เรื่องชีวิตนะคะพี่น้อง มันก็บ่จำเป็นต้องว่าเป็นคอนเทนต์เสมอไป ชีวิตคู่หรือว่าอิหยังก็ตามแต่ เชื่อว่าคันเป็นไปได้เขาก็บ่อยากออกมาอธิบายให้ไผฟังดอกในเรื่องปัญหาในครอบครัวของเขา แต่ว่า FC ก็จะคอยถามอีกว่าพี่ต้อมไปไหน พี่ต้อมอะไรยังไง ถ้าไม่ออกมาพูดให้มันชัดเจน เพราะว่าเขาเป็นบุคคลสาธารณะนะคะ เขาจะทำคอนเทนต์เก่งก็จริง แต่เขาจะทำคอนเทนต์ทุกเรื่องในชีวิตมันก็เป็นไปไม่ได้ อนาคตสิกลับมาหากันบ่ มันก็เป็นเรื่องของอนาคต เพิ่นก็เว้าไว้แล้ว แต่ว่าตอนนี้ขอแยกแล้วก็ เพราะว่าที่ตัดสินใจแยกอะ ถ้ามันห่าง ถ้ามีคนเข้ามาแล้วเนี่ย มันจะได้ไม่ต้องมีปัญหากัน ก็คือถ้าพอมันห่างปุ๊บ ถ้ามีคนอื่นเข้ามา จะได้ไม่ต้องมาบอกว่าเธอแอบมีมือที่สองที่สามจั่งซี้ค่ะพี่น้อง ก็ถือว่าเป็นการอธิบายชัดเจนแล้ว บัดนี้สิพามาเบิ่งสำหรับฟีดแบ็กของทาง FC นิลุยชาแนลนะคะ ว่าเพิ่นว่าจั่งใดแหน่สำหรับคลิปนี้ค่ะ FC ก็ยังมีข้อสงสัยว่าเลิกกันเฮ็ดหยัง สงสารต้อมน้อย ต้อมน้อยเฮ็ดอิหยังผิดจั่งซี้ค่ะพี่น้อง แล้วก็บอกว่าบางทีเนาะ การที่แยกย้ายกันดูแลพ่อแม่มันก็ต้องเลิกกันนั่นแหละ เพราะมันไม่ได้อยู่ด้วยกัน ความคิดของบางคนค่ะพี่น้อง ก็ FC บางคนก็เข้ามาบอกว่าสงสารเนาะ คืออยากให้กลับไปอยู่ด้วยกัน บอกแบบนี้นะคะ ทำไมคุณนิลุยไม่ไปอยู่กับคุณต้อมน้อยคะ แยกย้ายกันดูแลพ่อแม่ นิลุยคือแบบว่าแบก คือแยกกับต้อมน้อย เห็นฮักกันดีๆ บางคนก็พูดแบบนี้ เขาคงอยากอยู่กับครอบครัวเล็กๆ ตามประสาพ่อลูกมั้ง เขาก็บอกแบบนี้นะคะ เลิกกันทำไมสงสาร คือบ่อยู่คือเก่า ไปๆ มาๆ เอา ตอนนิลุยเกิดอุบัติเหตุเนี่ย คนส่งกำลังแรงใจให้อย่างคัก ไห้นำนิลุยหลายรอบ คืนกันเถาะ คืนดีกันเถาะ อย่าให้เลิกกันนะคะ ต่างคนต่างมีพ่อมีแม่ต้องดูแล จะเลิกกันกะยังเป็นเพื่อนกันได้คือเก่าค่ะ พี่น้องก็ส่งกำลังใจกันต่อไปนะคะ คือต้อมน้อยก็เสียใจนั่นแหละ แล้วนิลุยก็เชื่อว่าก็น่าจะเสียใจในตรงนี้อยู่ คุณแม่ก็เสียใจเช่นเดียวกันนะคะ ที่มันเป็นแบบนี้ก็ฮ้องไห้ไปตามๆ กันค่ะพี่น้อง
อัน FC ว่าลูกเฮ็ดคอนเทนต์เลิกกันอีหลีบ่ แม่นเฮ็ดคอนเทนต์อีหลีบ่ หรือเลิกอีหลี
ก็เลิกอีหลีตั๊วเนาะ ก็เลิกเฮ็ดคอนเทนต์เนาะ เลิกอีหลีตั๊ว แล้วก็เมียอยู่บ้านนำพ่อลาว พ่อนำลูกลาว เอาขนของเมือแล้ว แต่ว่างัวกับควายนิลุยให้อยู่ แต่ว่าลาวบ่ทันได้มาเอา
บ่ทันมีคอกใส่
ลาวบ่ทันได้มีคอก คืองัวก็ให้สองโตบ่ ควายก็ให้ ควายให้
ควายให้เบิด
ควายก็ให้เบิด
ซุมเอามาส่ง
หก เจ็ด แปด แปดโต ควายบ่ ห้ากับสามเป็นแปดตัว ให้ลาวไปเลี้ยงเอา กับพ่อใหญ่หนอง
สิว่าอันเฮ็ดคอนเทนต์นั่นตั๋วพี่น้องบ่ เพิ่นว่า
บ่ล่ะ ตั๋วเฮ็ดหยังเนาะ
เอาผู้เฒ่ามาเว้ากันแล้ววะ
เอามาเว้าแล้ว เอิ้นผู้เฒ่ามาเว้ากันแล้วแต่มื้อพุ้น กันแล้วแต่มื้อพุ้น เอาขนของเมือแล้ว มันก็ไห้ย้อยๆ อยู่ แม่ก็ไห้นำอยู่ดอกว่าลิโตนลูก
ไห้อยากได้เมียไปนำ
เมียไปนำก็บ่ให้ไปแล้วเนาะ เมียก็สิเลี้ยงแม่กับพ่อ ของก็ไปเลี้ยงพ่อตั๊ว
พี่น้องแม่นข้อยไปข้อยก็ไปเฮ็ดแนวอยากแนวกิน ล้างถ้วยล้างบ่วงเพิ่นให้นำเพิ่นบ่ได้ดอก นิลุยก็บ่ได้แข็งแรงปานนั้น
อยู่พี้ก็มีแต่แม่เฮ็ดให้กินเนาะ ไปอยู่พุ้นสิไปเฮ็ดเพิ่นกินได้จั่งใด คันอยู่พี้ คันไปพุ้นเฮ็ดได้ อยู่พี้ก็ต้องเฮ็ดได้ตั๊ว เพิ่นเฮ็ดบ่ได้ เพิ่นบ่แข็งแรง